โอ้โหทำไมมันร้อนขนาดนี้ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเขาต้องเอาที่กั้นปัดน้ำฝนขึ้นมาแบบนี้ มันเป็นเรดาร์หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไรตอนนี้อากาศมันร้อนมาก และยิ่งรถเราจอดตากแดดแบบนี้นะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราอ่ะเอาวางแนบกับกระจกอ่ะ กระจกมันก็ร้อน พอร้อนอีก มันทำให้ยางตรงนี้มันเสื่อมสภาพได้ค่ะทุกคนก็กางขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าอยากจะบอกนะถ้ารถจอดตากแดดแบบนี้พยายามหาร่มหรือหาอะไรที่มันเกี่ยวกับปิดรถไว้อะมากันไว้เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ จอดตากแดดเป็นเวลานานๆบ่อยๆอ่ะมันทำให้ฟิล์มนะคะ เสื่อมสภาพแล้วก็สองนะคะ ภายในของเรามันจะกรอบได้ เพราะว่ามันจะมีพลาสติกเนาะ ก็ลองดูทุกคน แต่ว่า ตอนนี้ไม่ใช่รถแล้วที่จะระอุ ฟองนี่แหละ ใครนะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ฟองด้วยนะ แต่ถ้าไม่อยากร้อนแบบนี้นะคะ มาออกรถกับฟองได้เลย วันนี้ก็วันที่6แล้วเนาะอีกไม่กี่วันก็จะสงกรานต์แล้วใครหารถกลับบ้านอยู่นะคะ ทักมาคุยกันได้ จองเพียง 1,000 บาททุกคนจะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย